ท่านครับเราจะมีการเรียกร้องหรือเสนอไปยัง กลุ่มไหนยังไงไหมครับในองค์การสหประชาชาติหรือว่าบุคคลอะไรต่างๆที่เราจะต้องเรียกร้องเรื่องนี้เข้าไปครับ
ครับก็เราพยายามจะติดต่อแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะมีหนังสือถึงเลขาธิการองค์การสหประชาชาตินะครับแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นการประชุมเรื่องเกี่ยวกับ ICC แล้วก็มีองค์กรที่จัดประชุมคือ CICC ซึ่งเป็นเรื่องของ ศาลอาชญากรของโลกเนี่ย เขามีการประชุมกันที่นิวยอร์กพอดี เราก็มายื่นเพื่อให้รู้ว่าไอ้เรื่องของไอ้กฎหมายที่ผู้ปกครองกดขี่ประชาชนแล้วก็จะต้องได้รับการดำเนินคดีนั้นนะประเทศไทยเราก็ต้องการที่จะเป็นสมาชิกด้วยเช่นกัน แต่ผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศและโดยเฉพาะคือคณะทหารเนี่ยไม่ต้องการให้มี เรื่องนี้เกิดขึ้นคือไม่ต้องการให้อำนาจของศาล ICC เนี่ยเข้าไปครอบงำเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเขาฆ่าประชาชนซ้ำแล้วซ้ำอีกได้โดยลอยนวลอยู่ตลอดเวลาก็เพราะเหตุนี้แหละครับเราจึงมีความเห็นว่า จะต้องให้สากลเนี่ยเขาจับตาและเขาควบคุมดูแลเรื่องของการที่รัฐบาลผู้มีอำนาจเนี่ยมาใช้อำนาจกดขี่ประชาชนถึงขนาดเข่นฆ่า ใช้กระสุนจริงแล้วก็วางว่าเป็นเขตตำบลกระสุนจริงฆ่าคนไปเกือบ100 คนแล้วก็บาดเจ็บอีก 2,000 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 อย่างนี้และวันนี้ก็สร้างอาณาจักรความกลัวขึ้นมาโดยเรียกคน 600 เกือบ 700 คนไปรายงานตัวปรับทัศนคติจับเข้าไปขังอยู่ 7 วันโดยที่ญาติพี่น้องไม่มีโอกาสติดต่อและไม่มีโอกาสได้ทราบเลยว่าอยู่ที่ไหนอย่างนี้นี่คือตัวอย่างที่เห็นเพราะฉะนั้นเมื่อคนที่ถูกจับตัวไปแล้วนะแล้วไปปรับพฤติกรรมแล้วเนี่ยมันได้ผลครับคือคนพวกนี้กลับมาแล้วก็ เงียบเป็นเป่าสากเลยนะจะเห็นได้ว่าคนบางคนเนี่ยเก่งมากแต่พอถึงเวลาเจออย่างนี้เข้าแล้วเนี่ยก็จะต้องสงบปากสงบคำเพื่อที่จะต้องให้ประเทศไทยตกอยู่ในอาณาจักรของการควบคุมโดยคณะทหารซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมอย่างนี้เขาเรียกว่าเผด็จการครับ
ครับพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ท่านเคยได้มีการแถลงว่าจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ไหมครับ
ครับเราก็จะเรียกร้องให้ประชาชนทุกหมู่เหล่านะฮะช่วยกันเสนอความเห็นมาเพื่อจะเราจะร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยแข่งกับคณะคสช.
เพื่อให้เห็นว่าในแต่ละหมวดในแต่ละเรื่องเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกติกาตาม อำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการนั้นนะจะต้องมีที่มาที่ไปอย่างไร เรากล้าพูดได้เลยว่าถ้าเราร่างออกมาโดยความเห็นชอบประชาชนทั่วไปนะครับ ก็จะเห็นชัดว่ามีความแตกต่างกับรัฐธรรมนูญของคณะคสช.และประชาชนก็จะรู้เองครับว่าที่คสช.ร่างขึ้นมานั้นน่ะมันไม่ชอบด้วยหลักสากล ความยุติธรรมเสรีภาพสิทธิต่างๆเนี่ยจะถูกกำจัดลงไปมากซึ่งเมื่อคุณร่างมาพวกเราก็จะร่างออกไปเหมือนกันนะครับแต่เราจะไม่ได้ร่างเป็นรายมาตรานะเราจะร่างเป็นหลักการใหญ่ๆว่าเช่นว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย เราจะต้องเสนอให้มาจากประชาชนทั้งหมด นะครับฝ่ายบริหารเราก็ต้องเสนอว่าต้องมาจากประชาชนทั้งหมดเหมือนกันนะแล้วฝ่ายตุลาการเองก็จะต้องมาจากประชาชนเช่นเดียวกันที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเพื่อสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยไม่ใช่ว่าจะมาจากใครก็ได้ที่แต่งตั้งกันมาคือพูดกันง่ายๆว่าคสช.เนี่ยกำลังจะสร้างระบบกลไกของรัฐมาจากการแต่งตั้งโดยคนของคสช.ใส่เข้าไปทุกๆหน้าที่นะแต่ว่าทางเราเนี่ยกำลังจะร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญแข่งกับเขาว่าทุกอย่างนั้นต้องมาจากประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในหลักสากลแล้วเราเชื่อมั่นว่ารัฐธรรมนูญของเราย่อมจะต้องดีกว่ารัฐธรรมนูญของคสช.นี้แล้วก็อยากจะเรียกร้องพี่น้องคนไทยทั้งภายในประเทศและนอกประเทศได้ตื่นขึ้นรู้สำนึกว่าไอ้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เขากำลังร่างอยู่เนี่ยเขากำลังร่างมาเพื่อกดหัวพวกคุณ แล้วก็ทำให้พวกคุณเนี่ยขาดซึ่งสิทธิเสรีภาพและตั้งอยู่ในตกอยู่ในอาณาจักรแห่งความหวาดกลัวตลอดไป